สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแปลงผักเรานะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมการปลูกต้นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมเนาะ อันนี้เป็นมะเขือเทศที่เราเพาะไว้นะคะ เพื่อนๆเพาะเมล็ดก่อนนะคะ เพาะเมล็ดแล้วก็เอาออกใส่ถุงดำนะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นการเพาะเมล็ดก่อน แล้วก็เอามาปลูก ในหลุมนะคะ หลุมของเราก็จะมี แกบขาวนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้แกบขาวนะคะ เพื่อทำให้หลุม เพื่อทำให้ดินเราร่วนซุยนะคะ ทำให้ดินเราร่วนซุยนะ เพราะเพื่อนๆบางคนถามมาว่าเอ๊ะทำไมผักไม่โตนะคะ เหตุที่ผักไม่โตหนึ่งเพราะว่าหนึ่งดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวราก ชอนชัยไปได้ไม่ทั่วถึงนะคะ เราก็จะต้อง ใช้แกบขาวเนี่ยผสมดินนะคะ สูตรของพี่กันตรีจะมีแกบขาวผสมดินทุกหลุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปลงหรือ เป็นหลุมนะคะ อันนี้เป็นหลุมแล้วก็ใช้แกบขาว ผสมลงไปก่อนเดี๋ยวปุ๋ยใส่ทีหลังนะคะ อย่าเพิ่งเอาปุ๋ยสูตร15ลองก้นหลุมนะคะ เพื่อนๆนะ ถ้าลองก้นหลุมแล้วตายเลยนะคะ ให้เขาติดก่อน ปุ๋ยยังไม่ต้องนะคะ ตอนนี้เราต้องทำดินของเราให้โปร่งๆนะคะ ก่อนจะปลูกผักนะดินมีความสำคัญนะคะเนาะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นลองกลับไปดูนะคะว่าดินโปร่งไหมประเด็นแรกนะคะ ถ้าใครไม่มีพื้นที่เราก็อาจจะใช้กระถาง ใช้ระเบียงนะคะ ใช้กระถางปลูกระเบียงบนตึกก็ได้ แต่ให้เขาได้รับแสงแดดนะคะ แสงแดดเช้า แสงแดดเย็น นะเพราะฉะนั้นพืชทุกอย่างก็จะต้องการแสงแดดนะคะ ต้องการดินที่ร่วนซุย ถ้าดินร่วนซุยแล้วไม่มีปัญหานะคะ เราจะใช้ทั้งแกบขาวแกบดำนะเพื่อนๆ ใช้สองตัวนี้ เดี๋ยวปุ๋ยเวลาให้ติดก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่นะคะ พี่ตรีจะใช้ปุ๋ย สูตร15เสมอกัน นะคะ หลุมทุกหลุมนะคะ เราก็จะมี แกบทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เห็นตรงนี้คือมะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศนะคะ ที่เราจะปลูกนะคะ เดี๋ยว ต้นมะเขือเทศเดี๋ยวพาไปดูหลุม หลุมขุดซะก่อน ขุดแล้วก็เอาแกลบดำลงไปแล้วก็จะผสม ไอ้แกลบขาวลงไปแล้วจะผสมนะคะ เพื่อนๆเนาะ สูตรนี้ลองไปทำดูนะคะ มีขายตามร้านทั่วไปนะคะ ร้านทั้งแกลบขาวแกลบดำอ่ะ ร้านพวกเกี่ยวกับขายผลิตภัณฑ์ ขายอุปกรณ์ทางการเกษตรนะคะ มีขายนะคะ ทั้งแกลบขาวแกลบดำใช้ได้เหมือนกัน แต่แกลบขาวจะมีคุณลักษณะพิเศษคือเขาจะอุ้มน้ำไว้นะคะ เขาจะเก็บน้ำไว้ดี ถ้าเวลาอากาศแห้งแล้ง แกลบขาวก็จะปล่อยความชื้นออกมานะคะ เพื่อนๆ ก็จะทำให้ความชื้นในดินเราสูงนะคะ เพื่อนๆนะ สังเกตดูตอนเช้านะคะ ตอนเช้าเนี่ย เวลาเรารดปุ๊บรดน้ำนะคะ แกลบขาวก็จะปล่อยความชื้นออกมานะ เพื่อนๆลองสังเกตนะคะ นะ แล้วการร่วนซุยของดินเนี่ยจะมากกว่าแกลบดำนะคะ แกลบขาวฟางข้าว เพื่อนๆถามมาอีกถ้าไม่มีแกลบขาวทำยังไง ไม่มีแกลบขาวก็จะเป็นพวกหญ้าก็ได้สับสับสับผสมลงไปนะคะ หญ้านะคะหญ้าผสมลงไป หรือจะเป็นใบไผ่ก็ได้ผสมลงไปนะคะ ใบไม้ก็ได้ใบมะม่วงใบอะไรเงี้ยผสมดินลงไป จะช่วยให้ดินเราร่วนซุยนะคะ ทุกหลุมนะคะ เพื่อนๆลองมาดูก่อนจะปลูกนะคะ ก็จะใช้แกลบขาวผสมลงไปทุกหลุมเลย เพื่อนๆลองมาดูนะคะนะทุกหลุมเลยนะคะอันนี้เราปลูกเสร็จแล้ว เราก็จะรดน้ำนะคะเพื่อนๆปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำก่อนปลูกก็รดน้ำก่อนนะคะรดน้ำเพื่อให้ดินชุ่ม เรื่องปลูกผักไม่ยากนะคะ แต่เราต้องรู้ใจเขานะคะ ว่าเขาชอบอะไรนะคะ นี่เป็นมะเขือเทศนะคะ ปลูกมะเขือเทศปลูกไว้กิน ถ้าเหลือก็ขายนะเพื่อนๆเนาะก่อนจะปลูกนะ เราต้องรดน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆชมเนาะรดน้ำให้เรียบร้อยรดน้ำก่อน ก่อนจะปลูกต้องรดน้ำแบบนี้รดน้ำได้เราก็จะปลูกต่อนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดู เราจะมาปลูกมะเขือเทศนะคะ ปลูกมะเขือเทศในหลุม ผักทุกอย่างนะเพื่อนๆนะคะ เราต้องคอยรดน้ำ จะไม่ว่าผักอะไร ต้องคอยรดน้ำนะคะ สิ่งสำคัญคือน้ำ ถ้าปลูกอะไรแล้วถ้าไม่มีน้ำก็แย่นะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นผักชีนะคะ แปลงผักชีก็เหมือนกันนะคะ แปลงผักชีเราก็ต้องผสมด้วยแกลบขาวเหมือนกันนะคะ เพื่อให้ดินเราร่วนซุยนะคะ เพื่อนๆทุกอย่างนะ ต้องให้ดินร่วนซุย ถ้าดินแน่นจบเลยนะคะ ดินแน่นจบพืชก็จะไม่โต วันนี้ก็เลยพามาชมนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นผักชี การปลูกผักชีเราปลูกไล่รุ่นนะคะ เราจะไม่หว่านพร้อมกัน หว่านไล่รุ่นนะคะ ห่างกันก็น่าจะประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ เพื่อเวลาเราเก็บผลผลิต หรือจำหน่ายเราจะเก็บไปเป็นรุ่นๆนะคะ ถ้าเราหว่านพร้อมกัน เดี๋ยวก็จะขายไม่ทันนะคะ จะกินไม่ทันเนาะ เก็บไปเป็นรุ่นๆนะคะ เกี่ยวกับผักชี นี่ก็อีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นนี้ นี่ก็อีกรุ่นหนึ่ง เย็นๆก็เลยพาเพื่อนๆมาชมสวนผักนะคะ ที่เพื่อนๆถามมาว่า เอ๊ะ ทำไมผักไม่โต ผักไม่งาม ลองหาวัสดุผสมดิน ผสมดินนะคะ บางคนอาจจะไม่มีก็ใช้ขลุ่ยมะพร้าวก็ได้ ยิ่งดี แต่ขลุ่ยมะพร้าวก็จะแพงกว่าแกลบขาวนะคะ ขลุ่ยมะพร้าวนี่ก็ยิ่งดีเลย ใช้ดินปลูกก็ได้ ใช้กระบะก็ได้ ใช้กล่องโฟมก็ได้ปลูกนะคะ รับรองได้ผลนะคะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามผลงานทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ